สวัสดีค่ะทุกคนแยมนะคะ วันนี้แยมก็จะมาเมาท์มอยในเรื่องของความหิวนะคะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะควบคุมน้ำหนักหรือว่าช่วงไหนที่เราน้ำหนักขึ้นนะคะ เราก็จะอยากกินจุกกินจิกแล้วก็จะหิวผิดเวลาตลอดเลย วันนี้นะคะ แยมก็มีตัวช่วยดีๆ ที่แยมกำลังติดใจอยู่ตอนนี้นะคะ นี่เลยบูมโกโก้พลัสนะคะ จะบอกว่ารสชาติเขาอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากเดี๋ยววันนี้จะมาชงให้ดูด้วยนะคะ นี่ สามารถชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ แต่ตัวแยมเนี่ยจะชอบเป็นคนที่กินโกโก้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบเข้มข้นค่ะ จะบอกว่า1ซองเนี่ยนอกจากจะช่วยให้เราเนี่ยควบคุมน้ำหนักได้แล้วนะคะ ยังอิ่มแล้วก็อยู่ท้องอีกด้วยนะคะ นี่สีน้องเขาเข้มข้นมากเลย อร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ ทุกคนสายโกโก้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าสำหรับใครที่ สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแยมก็ขอตัวไปดื่มโกโก้ต่อก่อนนะคะ